Percocet, yeah. Miley Percocet, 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 yeah. Miley Percocet, Percocet.
ฮัลโหล surprise the fucker
พี่ต้นสายกินอย่างเงี้ยเดี๋ยวแตกหรอพี่
เอานี่เลยมุมมุมฝั่งนี้มุมฝั่งนี้มุมฝั่งนี้
เอาเลยชั้นสองอ่ะ
นี่อัดเข้าไปเลยเนี่ย ลูกหายปะน่ะ
ครบครบขยายตัว
วู้ฮู้ โอ้ยไม่ได้เอาบันไดมาจบเลย พี่จิ๊บหายละเอา
พี่เอามาอันเดียว
<laughs> ซ่อมนี่มันน่ารักเลยวะ
เขา friendly น่ารัก
เซอร์ไพรส์
ใช่ครับ
เอายิงมันตายเหรอ
เมื่อกี้ยิงเข้าหัวไปอะ ที่มันโผล่นั่นแหละ
เจอห้องของแล้ว พี่เดี๋ยวเดี๋ยวพังรั้วทิ้งก่อนพี่
แล้วก็บิวจะอยู่ชั้นล่างบิวจะอยู่ชั้นล่าง
เดี๋ยวผมไปวิ่งรอบๆหาตีนอยู่นะ
ยิง
พี่อยู่แถวๆบ้านเอง
ไม่มีคนมายิงนะมีคนยิง
ใครยิงเก็บเสียงมา
เมื่อกี้ใครยิงอ่ะ
ใครยิงเก็บเสียง
ปีนขึ้นเลย
ไม่รู้
พี่ปีนขึ้นเลย
มันไม่ใช่ บ้านเหล็กป่ะบ้านเหล็กดูบ้านเหล็ก
ผมผมยืนตรงบ้านเหล็กเนี่ย
เมื่อกี้มีคนยิงมาหาผมอ่ะ
ได้บันไดเพิ่มละ ชื่ออะไรเนี่ยมิด
แมท
มิด
ไม่มีคนยิงมา อู้ผมล่วงล่วงล่วงใครยิงมาวะเนี่ย
มันอยู่ในบ้านเปล่า
ช่วยผมหน่อย ถ้าจากบ้านนั้นอะ
เฮ้ยโดนอ่ะ
ช่วยผมหน่อย
เนี่ยเสียงอยู่ข้างล่างเนี่ย
ข้างบนบ้านเปล่า
เฮ้ย โดนเหมือนกัน
บนบ้านเหรอใช่ใช่ใช่บนบ้าน เข้าหัวไปนัดนึง
มีใครรับทีพีได้ไหม
ติดเลทหมดตอนนี้
เก็บเก็บเซตผมหน่อย เอ็มสองสี่เก้าป่ะ
อ้าวซกเล็กตายเหรอ
ตายพี่ผมศพอยู่ข้างล่างรอมันจะได้บอกพี่ลงล่างไปเลยพี่ลงล่างไปเลย เอามาแล้วมาแล้วจอต่อเลยพี่จอต่อเลยเอาบิวพี่วางบิวแล้วป่ะแล้วห้องของแล้วพี่พี่จองห้องของไปยัง
ห้องของอยู่ข้างล่างไม่ได้เจาะ
แล้วกล่องกล่องบนแล้วพี่ไม่เจาะเหรอ
กล่องบนเราน่าจะได้แล้วล่ะ
บ้านมันอยู่หลังนี้อ่ะ เอสดีอ่ะ
พอได้ของแล้ว
นี่แหละเมื่อกี้ก็นี่ไงบิวมันเนี่ยเนี่ยบิวโอ้ยซันเฟอร์สามหมื่น
เฮ้ยเค
อะไร
ได้ได้ทุนคืนได้ทุนคืนได้ทุนคืน
ขอสไนกับลูกฟ้าแค่นั้นแหละ ยาด้วย อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ข้างบนข้างบนบ้าน
อุ้ย component เยอะอยู่ฮะทุกคนฮะ นี่เซตปืนเซตยานะครับผมต้องเก็บไปนะฮะ สำคัญมากนะครับ
ไฟมั่ง
เข้าหัวไป
พี่ต้องต้องแปะบันไดออกมันมีโต๊ะครับพี่ พี่มีเชือกเปล่าผมจะครับออกให้มีพี่ออกให้ออกได้พี่
พี่กำแพงผมอะพี่บิ๊ก
พี่บิ๊กเอาไว้นี่
อ่า
บันไดพี่ข้างหลัง
ระวังไอ เอ เอส ดี เอฟ นะ อย่าสนใจบ่อย
ขอสไนหน่อยได้ไหมครับ
นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
พี่ยิงไม่ได้พี่บิ๊กต้องต้องต้องยิงทิ้งครับพี่ตู้เนี้ย
กระสุนไฟอ่ะพี่บิ๊กมีไหม
ได้ชุดยังเนี่ย
มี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 แต่ลูกบ้องไฟนะ
อ๋อมีมีชุด
เฮ้ยมันมาแล้วมา
เอาก็ไม่ใช่
แล้วครับขาดยา
แล้วมาแล้วมาแล้ว
กระสุนยิงอ่ะ
มันมาแล้วทิศสามร้อยในป่า
มันอยู่ไหน
ไปโอเค
สามร้อย ต้นไม้ใหญ่นี่แหละ
เรามาเข้าหลังหินเรา
สองตัวนะสองตัว อยู่ตรงหินนี่น่าจะตัวหนึ่ง โถมไปกับพี่ได้นะใครจะไปอะ หรือว่าไปกับพี่ดีกว่า
ฝั่งนี้ไปไหนแล้ววะ
ถอยไปแล้วถอยไกลถอยไกล
อ๋อมันอยู่
ไม่ก็ไม่โดนอีก
ทนายจากไหน
รุ่นหนึ่ง
มามามาผมชาร์จชิดแล้วผมชิดแล้วผมชิดแล้วมา สองตัวนะน่าจะสองตัวครับสองตัวเห็นสองตัว
ตรงไหน
หินซ้ายก็มีตัวหนึ่งหินใกล้ๆมันเลย
หินนี้หินนี้
นั่นแหละหินนั่นแหละเมื่อกี้ พี่ตาย บ้านหลังนี้มันเคลียร์แล้วนี่ไม่มีอะไรแล้วเราขนออกมาหมดแล้ว พวกคอมโพเนนต์บ้านเรามีเยอะแล้วเราได้ซันเฟอร์มาสามหมื่นสามมาสวยเยอะ
มาแล้ว
เข้ามาแล้วพี่
เดี๋ยวเอาของอะไรใครอยู่บ้านมาครับเอาผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมทีวีไปเลย
ผม เอาอะไรไปบ้าง
เอาของบึ้มมาใหม่เลยเอาบึ้ม
เอา อาร์ พีจี พี่เพราะว่าเดี๋ยวเอาบ้านปูนข้างล่างมันด้วย
บึ้ม
บ้านปูนริมน้ำ
หรือจะเอาบ้านนู้นหรือจะเอาบ้านนู้นดีเอ
เอาบ้านปูนกับพี่บ้านปูนมันอยู่ริมน้ำก่อน
หรือว่าแหว่ง
จอดเลยป่ะพี่จอดเลยป่ะ
ต่อเลยพี่
เลย
นี่แหละจากข้างหน้านี่เลยอย่าไปยองเดี๋ยวข้างบนเป็นไงขอดูข้างบนอ่ะ
เหล็กเป็นเหล็ก
ข้างบนเป็นเหล็กเหรอ เอาจากผนังนี่ก่อนพี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันสูงนะเนี่ยแบบสามชั้นนะเนี่ย
ข้างใน
เจาะตรงกลางดีกว่าคุ้มกว่า
จอดตรงกลางข้างบนก็ได้พี่
ว่าขึ้นไปเล่นข้างบนดีกว่าผม
เอามาจอดตรงกลางข้างบนอ่ะอันนี้ดีประหยัดดี
เพิ่มขึ้นเล่นข้างบน
มาเร็วเคมเร็วพี่เอาจบเร็ว
เฮ้ยพี่ต้นอยู่ข้างบนแหละ ข้างล่างไม่มีคนลง
เนี่ย จำพิกซี่ได้ป่ะรีเวิร์สแม่งลุมยิงกันแบบเนี้ยมาถึงแม่งเจาะอย่างเร็วอ่ะ
ใช่พี่
โอ้โหมันยิงมันยิงบ้องกันแบบไม่ต้องถามแล้วมีคนโอ้โหตกใจนึกว่ามีคนแอบดูบนเขาชิบหายกวาง อันนี้ได้ถึงห้องของแล้วพี่อีกรูรูล่างพี่ตรงนี้ผมผมผม เพราะตรงนั้นมันติดประตูไป
แต่เวลาพี่ พี่วิ่งออกไป survey เมื่อไหร่พี่ไม่เจอตีนตลอดเลย
พี่ยิงใส่ผนังข้างดีกว่าผนังเนี้ย เพราะว่าเผื่อมันซ่อนของไว้ผนังหลังนะ
ก็ใส่กระสุนไม่เข้าอีกอะไรวะ
เออผมก็ใส่ไม่เข้า <laughs> เซิร์ฟแม่งค้างแล้วนึงค้างแล้วนึง
แล้วมันกระตุกอยู่
เฮ้ย
เปิดไม่งคนเยอะเลยว่ะ
ของแม่งอยู่ต่ำว่ะพี่พี่ดูดิ
เฮ้ย
ต่อเลยฮะ บ้านหลอกวะเนี่ยทำไมมันเจาะยากจัง บ้านดูง่ายๆนะจะเจาะไปเจาะยากกันเนี่ย พี่ผมหมดแล้วยิงเลย
เหลืออีกสองโลก
ไม่แตกอะผมว่า แตกพี่แตกได้อยู่ ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว โหบล็อกไฮเหรอพี่โอ้โหของมาอยู่ต่ำสุดเลยเหรอหรือว่าไงเนี่ย
ต่ำสุดละ
โอ้บ้านมันทำเป็นนะเนี่ย <laughs> นึกว่าเอาง่ายๆอยู่โอ้
โอ้เราน่าจะเจาะข้างหน้าจบแล้วเนี่ย ขึ้นได้ไหมเนี่ย
เอาไหมพี่ไหนก็เอาละ
ใครไม่โดนนั่นก็กลับไปเอาของเลย
ข้างล่างเป็นเหล็กใหญ่หมดเลยเนี่ยแปลนบ้านมาดูง่ายๆแต่ข้างในเป็นเหล็กไฮเนี่ยดูดิ
ก็คงจะคิดมาไหม
เฮ้ยไม่ธรรมดาหลังนี้ไม่ธรรมดาหรอกอย่าบอก อีกสิบหกลูกอ่ะถึงห้องของอ่ะ
ใครไม่โดนอ่ะ พี่ต้นโดนบทเลด
ยังไม่โดนเด็ดหรอก
โดนหมด
บอกไหม
โดนหมดโดนหมด
พี่ไม่โดนเดี๋ยวกลับเอง
โอเคพี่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 สร้างฟาวแล้ว set home ไว้ก่อนพี่ไหนพี่อ่ะ
รีบเลยรีบเลย
พี่สร้างสร้างสร้าง foundation แล้วก็ set home ไว้จะได้มาได้พี่
เอาเอาต่อหลังเล็กเลยนะเนี่ย
โอ้โหหลังนี้มองผิวเผินนี่เหมือนบ้านแบบเด็กเอ๋อนะเอาจริงข้างในนี่เหล็กไฮเลยนะ
ใครก็ได้ขึ้นมาคุมฟาวข้างบนหน่อย อ่ะ ไปเก็บให้ทันนะ
ไอ้อ้ำเขาช่วยดูอยู่
ขอด้วยครับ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 พี่เอาของมาส่งแล้วพี่ขึ้นไปเลย
อย่าหวังอย่า
นี่แหละห้องไฮนี่แหละห้องไฮนี่แหละห้องของแน่นอนเพราะมันสุดแล้ว
อย่าหวังขึ้นมาเรียกผมนะ
ไหน มุมกลางเนาะ
โอ้ติดเอง ไม่น่าลงมา
ช้า
มันอะไร มันพิมพ์อะไรบนเราอ่ะ
ตามมาจากช่องหยิกกับโลห้าอ๋อช่องคุณหยิกเหรอ ยินดีต้อนรับครับผม
มีอยู่คนเดียวเนี่ยนะ เล่นอยู่คนเดียวอ่ะ บ่นหนักไอ้พวกนี้
ไม่ได้หรอกเพราะว่าด้วยคิดทูแล้วมันได้ปืนพวกมันต้องฆ่าให้หมด friendly friendly หันให้ปืนมา
ผมไม่ฆ่าคุณคุณก็ฆ่าผมอยู่ดีอ่ะ
เออคนเล่นเกมนี้ไม่มีคนดีหรอกอย่าหวังเลยว่าคนดีมันจะเล่นเกมเนี้ย
ขนาดบอก friendly friendly พอหันหลังนั่นแหละตัวเตะ
เฟอร์ว่ะ
หกพัน
เฟอร์หกพัน
ตัวมันน่ะเหรอ
นะอ่าวที่ขุดมาจากข้างบนอีก
<laughs> กูเจอห้องของมึงแล้ว บ้านไข่วะเนี่ยมึงทำพิษมากเลยรู้ไหมหลังเนี่ยน่ะ
ก็ดูเลยเรายิงมันอยู่คนเดียวอ่ะ ตรงเนี้ย
ก็มันมาหาเราทำไมนะ
เปล่า มันลงมาจากบ้านมันมันก็เห็น
เจอเจ้าของบ้านแล้วพี่ผมจะลงนะพี่มีบันไดเปล่า
มีมีมี
แต่บ้านชื่ออะไรชื่ออะไร
คิลเลอร์วีดคิลเลอร์วีด
คิวเลอร์วิทมึงบ้านมึงทำพิษมากเลยคิวเลอร์วิทเด็กดอกทอง
แปะไม้ก่อน อันดับแรกเผื่อโดนจะได้ขึ้นกันได้
อ่ะมีมีอันเดียวอ่ะ เนี่ยแปะ
เนี่ยอยากได้
แปะตรงชั้นเนี้ยแปะ
อยากได้แขนเนี้ย วี เค เอ็น พี เนี่ย
ผมว่าซ่อนของในพื้นมาไว้หลังเนี้ย
แดด
เพราะว่ามันมัน บ้านไอ easy นะ
อูปอมปืน
อ้าวแล้วบิวเหรอพี่มีบิวปิดตายนี่หว่าเฮ้ยบิวห้องนี้
ให้พี่ยิงตรงไหนจ๊ะ
พี่ยิงไอ้ป้อมป้อมจังไรทิ้งเนี่ยยิงผมอะ
คิวสิบหกมันเรียกทีมว่ะ
แค่นี้สามารถมาช่วยเอาเราลงได้ไหมมาฆ่ามันหน่อยคิวสิบหกกว่านะ
<laughs>
ไม่สู้อะ
อันเนี้ยห้องบิวพี่ เจอบิวแล้วพี่ พี่ยิงทิ้งเลยดิไอ้ป้อมป้อมเนี้ยเดี๋ยวผมยิงปืนให้
ดีเจอีสแฮกเกอร์บอกพี่แฮกเกอร์เหรอพี่โรนิน
โอ้ โอ้
ร้องกูแฮกเกอร์เฉย
ยังไงยังไงให้เด็กมันร้องเนี่ย
พี่ข้างบนมีอีกป้อมหนึ่งข้างบนอีกป้อมหนึ่ง
ก็ตะก็ไล่ยิงมันตลอดเลย
ตัวเปล่าโดนยิงหายเลย
ไม่ไม่ผมโดน
พี่ออกเราพี่ออกเราพี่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 
พี่เล่นกันยังไงข้างล่างวุ่นวายมาก
กำลังสนุกกับป้อมปืน
กำลังสนุกกับป้อมปืน เฮ้ยพี่ถ้าบิวแตกป้อมมันยิงปะ
ไม่ยิงไม่ยิง
พี่ลองไปดิพี่ลองไปดิ
กำลังจะบอกว่าถ้าบิวแตกบอลจะยิง
นี่ วางป้อมปืนนะนี่วางเลยจบ ยิงไม่ได้แล้ว
โอ้โหกูมือบ้าตั้งนานได้แต่แต่ดินปืนมาห้าพันเอง
อะไรอ่ะ กูไล่บึ้มนี่กูเป็นแฮกเกอร์เหรอ กูผิดใช่ไหมทั้งกลุ่มกูผิดคนเดียวเหรอ
ใช่พี่แหละ
มันบอกว่าพี่อ่ะเป็นจีนแม่งมั่วไปทั่วเลยเนี่ย
ใช่
ไม่ได้ภาษาจีนคุยกับพี่ด้วยตะเกีย
เฮ้ยพี่พี่เก็บ component หน่อย component หน่อย นี่ชุดไว้ไอ้บ้านนี้ไม่ธรรมดานะเอาเรื่องยูไอ้บ้านนี้มันทำทำบ้านฉลาด เอาจริงตามประตูนี่แม่งไม่หนาเลยอะถ้าตามประตูนะ
อ๋อแอดมินบอก
ไม่ไม่เกินสิบลูกอะถึงแล้วนะ
ใช่ตามประตูแม่งบางเฉียบ ชิบหายแต่ใครใครมันจะไปคาดคิดว่ามันว่ามันจะง่ายขนาดข้างหน้า
อ๋อ แอดมินบอกให้ report ไป
พี่พี่พี่บอกเองนะถ้าพี่บอกก็จับแต่ประตูเอง
แค่
ดื้อ
โหบ้านมันเหมือน
report
easy แม่งหลอกหลอกเราข้างในใช่ไหม
ก็แค่ report
อืม
ไปบ้านเหล็กต่อ
ยิงกันตั้งหลายคนทำไมพี่โดนคนเดียว
ข้างในแม่งเหล็กใหญ่
เออ
ไป
ทำไมพี่
เราไหนหลังไหนมันมีปัญหาอีกเอามาได้หมดเลยทุกคน
ทำไมผมโดนคนเดียวอ่ะ
นี่ไงตรงนี้ไงใกล้ๆนะ
โดนอยู่คนเดียวเลยโอ้โห
ตรงไหนดีวะเนี่ย
ผมไปกู้บันไดเมื่อคืนนั่นน่ะ จอดบล็อกหลังอะไรพี่บ้านแม่งไหลเขานึกว่าเลียงผา
เจาะข้างบนเลยเนาะเจาะข้างบนลงมาเนาะ
ข้างไม่เอาดีกว่าพี่ข้างๆดีกว่าข้างๆดีกว่า พอบ้านบ้านมันบางพี่บ้านมันบาง
โบ๊ทกันได้ใช่ไหม ผมไป ไปทำเออ
ฉะนั้นข้างๆน่าจะโอเค
ไปทำไอ้นี่มาก่อน บ้อง สงสงสัยจะได้ต้องต้องบ้องเพิ่มแล้วล่ะ
มันก็อยู่บนบ้านนั่นน่ะ
ปล่อยมันอย่าไปยิงมันทีนี้อย่าไปยิงมัน
เดี๋ยวผมยิงเองมาไอ้นี่ต้องเจอผมแฮกห่า หนี
มันต่อมันต้องไฟอยู่บนบ้านอะมันเล้าอ่ะดูดิ
มันมีทางเข้าสองทางเอาข้างบนก็ได้พี่ ข้างบนกลัวเจอ
โดนโลนินฆ่า
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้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 
โอ้โดนไก่ในแคนนี่ฆ่าแน่เลย
เรายิงไง
เอาจริงยิงฐานก็ได้นะเนี่ย มันมีทางเข้าสองทางพี่ทางท้าหลังน่าจะเป็นทางออก ผมแอบ
โบ๊ทติด
ระวัง
ดูก่อน
อะไรครับ
นะอย่าซูมมันเยอะแคปซูลข้างเข้าแตกร่วงเลยนะ
เฮ้ยผมเหมือนผมมองเห็นโครงประตูจากข้างล่างนี่ว่ะ
เออ
ต้องเจาะฐานดีกว่าพี่ผมว่า
มีค้อนไหมมีค้อนไหมสองสองค้อนสอง
พี่ต้นในบิวมีไอ้นี่อีกปะ
อันเนี้ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ไอ้พวกเนี้ย
อาร์พีจี
มีอยู่
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไป
อันนี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นฐานสูงนี่เป็นฐานต่ำพี่ต้องเจาะตรงเนี้ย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 
โอ้ผมโบกไปแล้วนี่หว่าผมลืม แต่มารีเวิร์ส
ล่วง ไอ้นี่นี่
แม่งไอ้มุมยิงเลยว่ะพี่เจาะยากที่หมายเลยว่ะ
เต๋ยนี่ขึ้นไปจบเลย
เอาไปตกทางเข้านี่เลยป่ะเนี่ย
เต๋ยขึ้นไปเลยเนี่ย
งั้นเอาทางเข้าเลยพี่เอาเลยเจาะไปเลยมุมนั่นแหละ
ทางเข้าเหรอทางเข้าหรือเสย
นี่อ่ะพี่เนี่ยเนี่ย
รีเวิร์สน่าโดนรีเวิร์สอะยิงเยอะกว่าพี่
ล่วงไป อะไรวูอินใครฆ่าเอสกิโม ในเอาโพส
เฮ้ยเจอกล่องเจอกล่อง
เข้าได้แล้วเนี่ยจะได้
เจอกล่องก็เจอกล่อง
อ๋อ ไอ้แบ็กซีเอสนี่ไงมันพูดว่าที่มันฆ่าใครวะพี่โรนินอะในเอาโพสอะมันบอกว่าใครหว่าที่โดนกูฆ่าในเอาโพสประมาณเนี้ยเมื่อวิคที่แล้วอะ
อ๋อ
ปีนได้ป่ะพี่ ปีนได้พี่ปีนได้ เฮ้ยเป็นบ้านของพี่เป็นบ้านของ
บ้านข้างล่างเปล่าเอามาซ่อน
อืม
ของเยอะอยู่นะของมีกี่กล่องเนี่ย
โอ้พี่ไม่บอกซันเฟอร์ในตู้ตั้งแสนฝ่า
อ้าวเหรอ
โอ้โหดินปืนอีกสี่หมื่นพี่
อ้าวนี่ไม่ได้บอกเลย
มีตรงไหนยังไง
โคตรโคตรน่าเกลียดเลยอะแม่งซ่อนของในบล็อกสองบล็อกอะ <laughs> ซ่อนของในบล็อกสองบล็อกข้างล่างอะแม่งซ่อนไว้สองกล่องไว้แล้วเราเจาะโดนพอดี
ใครจะเอาเอา scrap เอาอะไรไหม
<laughs> บ้านนี้ได้ของแล้วย้ายเลย
มาเรียนเอาไม้ผมเรียนก็ได้ครับ
โอเค
<laughs> ตลกบ้านหลังนี้ว่ะ แม่งทำตอเหลไม่เนียนไปเรียนมาใหม่อีดอก
โรนินไปไหนอะ
กลับบ้าน